าครอะไร
ครั่น
สุสาคร
สุดสาครอ่อนแอครั่น แลเห็น
เอาไม่ใช่คันตูดเหรอเมื่อกี้บอกคันตูด
ครั่นแลเห็น
สุสาครไม่ได้คันตูด
คิดว่าเป็น ปัตทิทิ ปัตทิ พริ พิ อ่านว่าอะไร ปัดปริ
ไหนแม่มองไม่เห็น
ปัดพิ
ปัทพินที่ถิ่นฐาน
ฮะ
เนี่ย ปัทพินที่ถิ่นฐานมันเป็นศัพท์เฉพาะลูก
ปัตตพิน อ่านไม่ออก
อืม
อ่านยาก
อ่านครับคิดว่าเป็น
คิดว่าเป็น ปฏิพิน ที่ถิ่นฐาน
อืม
คันคอ
ต่อ
ฮะ อย่างนั้นเหรอ
อ้าวตรงนี้
ครั้งแลเห็น เตเต้นเต้น
เต้น
เต้นระบำ
ไม่มีระบำมีแต่อะไรเต้นอะไร
เต้นลำ
เออ
หน้าสำราญ
เอออย่ามั่วสิเราเนี่ย
เขาเรียก ค้านขับม้า
ค้านอะไรล่ะไม่มี
ข้าน
ไม่มีข้างบนเลยเออ
ขาน ขับม้าเข้า ธานี
ธาน
ธานี
ี
ธานี
เออธานี
เข้าประตู กำแพง ตะแคงเข้า เขา
ตะแคงอะไร
โข
ตะแคงอะไรคอ
โควเอาเขา
สระเอาที่ไหนล่ะสระอะไรเออ
สระอำ ขวม
ตะแคงคว่ำ
คว่ำยังไง
เนี่ยแหละคว่ำเนี่ยเอาใหม่
เข้าประตูกำแพงตะแคงคว่ำ
อืม
อยู่ในน้ำเก่าแก่ เห็นแต่ผี
อุ้ยน่ากลัว
เป็นเงาะเงาะ
ไหนว่าเงาะ
เป็นเงาะแงะเหรอ
ไม่ใช่ดูดีๆเป็นอะไร
เป็นเงาเงา
เออ
ข้าวกลุ่ม
เออ
รุมราวี
yeah
กุรุมพารานี
กุมภาลาอะไรดูดีๆ กุ
กุมาร ตี ด้วยไม้ เรียว
<laughs> เอาดีๆไม้อะไร
ไม้ขาว
เออ
พระเจ้าดี
พระอะไร
พระเจ้าดี
ไหนดีดูดีๆไม่ใช่ดีลูกพระเจ้าอะไร
เนี่ยดี ดา
ตัวอะไร
ดอเด็ก
ไม่ใช่ดอเด็ก มันหัวแตก
ไม่ได้หัวแตก
อ่ะเอาตัวอะไรอ่ะ
มันแม่มันไม่ตายไปคือดอเด็ก
ต่อเต่า
ฮะ
ต่อเต่า
ฮะ
ดูดีๆ เอานี่ตัวต่อเต่า
อ๋อ
พระเจ้าอะไร
พระเจ้าตา
เออ วาย
สินมหาราชบรมพิตร